ข้อตกลง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไทยสหรัฐ ยุคพลังงานใหม่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สหรัฐผ่านข้อตกลง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กับไทยอย่างเป็นทางการ นี่เป็นกรอบความร่วมมือด้านพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติ เปิดทางให้ไทยถ่ายทอดเทคโนโลยี วิจัย และฝึกอบรมความปลอดภัย ภายใต้การกำกับของ ไอ เอ อี เอ ข้อตกลง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จะช่วยไทยศึกษาความเป็นไปได้ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ รวมถึง Small Modular Reactors หรือ S M Rs ที่ถูกพูดถึงมาก แต่เส้นทางยังมีคำถาม ไทยมีโครงสร้างรองรับ ระบบกฎหมายพอไหม และสำคัญที่สุดคือ ประชาชนพร้อมหรือยัง ตอนนี้ไทยมีหน่วยงานอย่าง O A P และ TINT รองรับด้านการวิจัยและความปลอดภัย พร้อมกับกฎหมายใหม่ เช่น Nuclear Energy for Peace Act แต่ความเชื่อมั่นจากสังคมคืออุปสรรคสำคัญ คุณคิดว่าไทยพร้อมหรือยังที่จะข้ามสู่ยุคพลังงานนิวเคลียร์ คอมเมนต์ไว้เลย